สวัสดีครับ สวัสดีเข้าสู่ช่องพังฟ้าใส Family นะครับผม ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้กับ พังฟ้าใส Family ของเราด้วยนะครับผม อันนี้ก็มาดูน้องรุ่งฟ้าออกกำลังกายแต่เช้านะครับผม วิ่งเล่นคนเดียวเลยนะครับผม อ้าวทำไมไม่เอาฟุตบอลมาด้วย ไม่เอาลูกบอลมาด้วยโอ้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  <laughs> อยากจะเล่นกับกาแฟนะครับ กาแฟก็กลัวนะครับ อะไรตัวใหญ่ๆเนี่ย น้องพอใจก็ สนุกกับการ ถูต้นไม้นะครับผม กับการกิน น้องรุ่งฟ้าก็จะ อากาศเย็นๆอย่างนี้ชอบที่จะวิ่งเล่นมากกว่านะครับ ไหนไหนลูกบอลอยู่ไหนลูกบอลอยู่ไหนอ่ะวิ่งไปเอาเร็ว เอาลูกบอลก่อนเร็ว มา มาเนี่ยลูกบอลอยู่นี่มา นี่ลูกบอลอยู่นี่มา อืม อ่ะ เออ ออกกำลังกายร่างกายสดชื่นนะครับผม นอนเต็มตื่น สดชื่นได้ทั้งวันนะครับ อ่ะ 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 จ้องจะวิ่งหาแต่กาแฟอย่างเดียวเลยครับผม อยากมีเพื่อนเล่นต่างสายพันธุ์นะครับ ตัวกาแฟก็เล็กเกินที่จะวิ่งเล่นกับน้องรุ่งฟ้าได้นะครับ วิ่งไปเอานะปีโป้ปีโป้ปีโป้เร็ว ปีโป้ปีโป้มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว โอ้เพื่อนเล่นของ รุ่งฟ้าเออ อ๋อ วันนี้พอที่จะวิ่งเล่นกับ <laughs> น้องรุ่งฟ้าได้นะครับ อ่ะอ่ะ มารุ่งมามา รุ่งพี่ รุ่งมาทางนี้รุ่งมา มาทางนี้เร็ว มาทางนี้เร็ว เจอหลายตัวก็ ก็กลัวครับผม เจอทั้งจัมโบ้ทั้งปีโป้ครับ อ่ะ พี่จัมโบ้ก็ ไม่ไม่ค่อยชอบเล่น กับ ช้างนะครับผม ส่วนพี่ปีโป้ พอเล่นกับช้างได้แต่ก็ไม่ค่อยชอบมา มาหาเท่าไหร่นะครับนานๆจะมาทีครับ ส่วนมากก็จะไปกับคุณตาซึ่งเป็นเจ้าของนะครับผม สำหรับปีโป้ จะไม่ค่อยมาหาช้างเท่าไหร่ครับ อ่ะอ่ะ ปีโป้ปีโป้ปีโป้ ไปแล้ว ถอยฟ้าถอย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 มาแก้วถอยมา มามามาพี่โป้พี่โป้พี่โป้มานี่มา ไปไหน มาเล่นแป๊บเดียวก็ไป อ่ะเดินตามหาแล้ว เดินหาพี่ปีโป้แล้วจะเจอไหม อยู่ไหนเอ่ย ไม่เจอครับไม่เจอ มาเล่นกับรถอ่ะ หาไม่เจอแล้ว แน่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  อย่าอย่าอย่า ช้างพังอย่าพังรถเด้อ หาไม่เจอแล้วครับพี่ปีโป้ อ่ะ อ่ะ ปีโป้ปีโป้ปีโป้ เดินหาแล้วครับ ไม่สนใจเพื่อนไม่สนใจแม่แล้วครับตอนนี้เดินหาของเล่นครับผม ของเล่นก็ไม่รู้อยู่ไหนครับ นู่นอยู่นู่นนะครับ ปีโป้ปีโป้ปีโป้ รุ่ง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  มานี่เร็ว เร็วเร็วเร็ว ได้ยินเสียงแล้วครับได้ยินเสียงแล้ว ได้ยินเสียงกระดิ่งมาแล้ว ไล่ละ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  โอ้โห พ้นรัศมีแล้วครับ เบรกถอย โอ้ย อ่ะ เราดูว่าน้องจะทำยังไงครับ โอ้หนีนะครับ หนีให้พี่โป้ไล่พี่โป้ก็ไม่ไล่ครับ โอ้ โอ้โอ้ ใช่ใช่ ขับรถเข้าไหนเนาะ อ่า เมื่อไม่มี ไม่มีเพื่อนเล่นแล้วก็ มากินอาหารต่อนะครับ ครับก็ขอขอบคุณทุกท่านสำหรับการ รับชมการติดตามนะครับผม ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้กับพังฟ้าใส Family ของเราด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ